ค่ะ เจอเห็ดไก่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาเห็ดไก่นะ เห็ดไก่สีส้มวันก่อนมาทานอาหารตรงนี้ก็ไม่เจอนะคะ เดี๋ยวไปเอากันเลยค่ะ ค่ะ แก่แล้วเป็นสปอร์แล้ว
ไหนดูสิ
เป็นสปอร์วันก่อนนั่งทานข้าวตรงนั้นไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวดูก่อน
เป็นสปอร์แล้ว
ยังไม่เป็นยังไม่เป็น
เป็นสปอร์แล้ว
ยัง
ไหนดูซิฉีกดูซิ
ฉีกก็ได้เนี่ยยังไม่เป็นเนี่ย
เหรอ เอาตัดทีนี้ เอาอย่าบังอันนี้เอาออกมาเดี๋ยวจะถ่ายสวยๆได้เหรอ
นะ
นั่นไงสปอร์ขาวแล้วนั่น
ไม่ใช่
เอาตัดตัด
สปอร์เหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันขาวจนหนาตึ๊บมันมีที่ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่ดำนะ
อืม
ตระกูลนี้ไม่ดำนะ
อืม
ไม่ได้เป็นแบล็กนะ อันนี้เป็นเป็นไก่ส้มเลยนะ
อืม
ตระกูลนี้คือไก่ส้ม แต่ตระกูลที่เราไปเอาบ่อยๆนั่นคือไก่ไก่แบล็ก
นี่ยังไม่มีสปอร์จับ
อันนี้ถ้าพี่ไปทอดก็ไม่ดำ
เนี่ยเนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยเห็นไหม
อืม เอาตระกูลนี้ไม่ดำตระกูลนี้คือไก่ส้ม
อืมเห็ด
เนี่ยไก่ส้ม
โอ้ย นี่
อืมไก่ส้ม
ยังอ่อนอยู่ มันก็เริ่มจะเป็นสปอร์นั่นแหละนะ
อืม แต่โอเคไหมล่ะ
โอเค
แต่ตระกูลนี้ถ้าพี่ไปทอดแล้วมันไม่ดำ
อืม
มันจะเหลืองทองเลยแหละ
อืมอืม
มันจะไม่เหมือนไก่แบ็คนะ
อืม
ไก่แบ็คที่เราไปเอาบ่อยๆนะมันจะดำโดนมือปุ๊บดำเลย
เอออันนี้จะดำป่ะวะเนี่ย
อันนี้ไม่ดำ ตระกูลนี้ไม่ดำ ตระกูลนี้เขาเป็นไก่เนื้อไก่ไงพี่
ทำน้ำพริก เราทำไมไม่เห็นกันเนาะวันนั้นเนาะ
วันนั้นเราก็มานั่งทานข้าวกันเราก็มองมานะพี่
โอ้ใหญ่ๆเลยนั่นเลย
อืม
แสดงว่ามันยังเล็ก
ไหนยกแผ่นขึ้นมาให้รัดเนี่ย อืม สวยมากเลยเนาะ เหมือนหอยเนาะ พี่ว่าเหมือนหอยไหม
นะ มันยังไม่เป็นตะกอหรอกนะ
เหมือนแหวหอยเชลล์
มันกำลังจะเป็นเห็นปะ
เอาไปเอาไปทำเป็นเชื้อเห็ด นั่นแหละตัดให้มันเหลือโคนแบบนั้นถูกแล้ว ตัดให้มันเหลือโคนแบบนั้นถูกแล้วให้มันเป็นเชื้อ
จำไว้นะ ไอ้ปีที่แล้วเราก็มาก็ไม่เจอ
พี่ตอนที่เรามานั่งทานข้าวเมื่อไวๆนี้น่ะ
เอออาทิตย์ที่แล้วนู่น
แล้วทำไมเราไม่เจอล่ะ
ก็มันไม่อยากให้เจอ
ไม่เราก็มองมานี่
เจ้าที่เขาไม่อยากให้เจอ
พี่ว่าเรามองมาไหม
มองแต่เราไม่ได้เห็น
โอ้ยตายละ ดูสิ อันนี้คือไก่ส้ม อันนี้จะไม่ดำ ทอดยังไงก็ไม่ดำ อันนี้จะสีเหลืองทองออกมาเลย เนี่ยตระกูลเนี้ยไม่ดำ
โอ้
อลังการงานสร้างเลยเยอะมาก
กำลังดีเลยให้รัด
แล้วเอากลับยังไงล่ะทีนี้
เราใส่รถแล้วเนาะ
เอากลับยังไงล่ะทีนี้เยอะขนาดนี้
เอาใส่รถ
อืม นี่นี่สปอร์แล้วเนี่ยนี่
เริ่มเริ่มเป็นแล้ว
สปอร์แล้วเนี่ยเนี่ยไก่ชนิดนี้เขาจะไม่ดำนะคะ
เนี่ย เนี่ยนิดเดียวไม่เป็นไร
อืมไก่ชนิดนี้จะไม่ดำ
เราไปลอกออกได้ถ้าจะไม่เอาเนี่ย
อันนี้คือไก่ส้มโดยตรงนะคะ ดูสิ
นี่นี่เนี่ยเอาออกได้เนี่ย
ได้ทั้งขอนเลยดูดิ
นะ
เที่ยวก่อนมาไม่เจอค่ะ นะเที่ยวนี้เจอเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ให้มันต่อไว้เนี่ยสุดยอด
สุดยอดสุดยอดเอาพี่กัญญาสอย สอยเรียวๆเรียวๆแล้วเรียงลง สอยให้มันเป็นทางๆไงหรือว่าพี่จะเอาไปแบบนั้น
นี่เราก็วางนี้เลยนะเนี่ย
ตามใจพี่
เดี๋ยวพี่จะไปนั่งทำให้มันพรุ่งนี้ก็อยู่บ้านอยู่แล้วเออพรุ่งนี้เราไปเก็บข้าวโพดเนาะ
นั่งทำสวยๆเอาเก็บใส่เลยเอาเก็บใส่เลยเห็ดสวยเลย กอเบลอเลย อันนี้คือไก่ส้มเลยนะคะ
เนี่ยที่เราอยากไปเอาตรงนู้นน่ะแบบนี้แหละ
อันนี้คือไก่ส้มไม่ใช่ไก่ดำนะคะอันนั้นไก่แบล็กนะคะที่ไปเอาบ่อยๆนั่นคือแบล็ก อันนี้เป็นไก่ส้มทอดก็ไม่ดำนะคะเห็ดชนิดนี้ทอดออกมาจะเหลืองทองสวยมากนะคะทำทำเป็นน้ำพริกกรอบจะออกสวยมากนะคะเห็ดชนิดนี้ แต่ชนิดที่พวกรัฐไปเอาบ่อยๆอันนั้นจะดำนะพี่เนาะ
อืม
แต่ชนิดนี้จะไม่ดำ
หาไม่เคยเจอจำไว้ต้นนี้มันสีสีนี่เนาะ
ใช่มันมีสองตระกูลไง
สีส้ม อืม
ตระกูลทอง
แม่ไก่ส้ม
แม่ไก่ส้มโดยแท้อันเนี้ย
เนี่ย
เนี่ยค่ะแม่ไก่ส้มโดยแท้เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรัฐจะให้ดูนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะด้านเนี้ยเขาจะเป็นสีส้ม ถ้าแม่ไก่อีกชนิดหนึ่งอ่ะเนื้อไก่ฉีกอ่ะอันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะเวลาเราไปจับเขาปุ๊บเขาจะดำ
อืม
แต่ตัวนี้จะไม่ดำนะคะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไก่มันเป็นเนื้อธรรมดาเนาะ
เออนี่เป็นเนื้อไก่ฉีก
อืม
เนี่ยเนื้อไก่ฉีกเห็นไหมคะเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเราฉีกเนื้อไก่เห็นไหมเห็นไหมเหมือนเนื้อไก่มากเลยเนาะ สวยเนาะ อืมสวยมากเลยพี่กัญญาเก็บใหญ่เลย นะคะกอเบลอเลยนะคะ เนี่ยค่ะเหลือตอเขาไว้ให้เขาเกิดปีหน้า แต่เห็ดตัวนี้นะคะเวลาเขาเกิดแล้วก็จะเกิดอีกนะคะ เขาจะเกิดทุกๆปีนะคะเห็ดสีส้มเนี่ย ถ้าเราเหลือตอเขาไว้อย่างนี้นะคะเขาก็จะเกิดอีกเห็นไหมคะรอยตัด เนี่ย เนื้อไก่นะคะเห็ดเนื้อไก่ฉีกเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเนื้อไก่ ยังไม่แก่อันนี้ก็เริ่มจะเป็นสปอร์แล้วล่ะค่ะแต่ก็ยังโอเคอยู่นะคะ เนี่ยค่ะเนื้อไก่นะคะ สวยค่ะเห็ดชนิดนี้จะไม่ดำนะคะ แบล็กจะดำนะคะ ตัวทากก็มากินเหมือนกันนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวทากอ้วนเลย พี่ มาเจอเห็ดไก่กอเบลอเลย เห็ดไก่เทามาเอาสามกอ สี่กอด้วย ไข่เทาไก่เทาเดี๋ยวเขาจะมาตัดเอามามามาตัดก่อน ตั้งแล้วเหรอแล้วถ้าคนเดินมาตัดล่ะ ไก่เทา แม่ไก่เทาจริงด้วยนะ โอ้ยแม่ไก่เทา แม่ไก่เทาหนึ่งกอสองกอสามกอสี่กอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูก่อนดูก่อน ดูก่อนรู้สึกเขาจะ แก่แล้วนะ เอ หอมมากเลยอ่ะ หนึ่ง หนึ่งกอนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งกอสองกอสามกอสี่กอห้ากอ หกกอค่ะ เจอหกกอ หกกอเลย ไก่เทาเนี่ยค่ะยังกำลังอ่อนๆอยู่เลย อ๋อเยอะเลย หอมด้วยนะคะ เห็ดน้ำผึ้งเจอเห็ดน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ ขึ้นเต็มเลยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้ากอหกกอนี่กอเล็กๆกำลังออก โอ้ ไก่เทาเลยนะคะเนี่ย แม่ไก่เทา โอ้โชคดีมากๆเลยค่ะวันนี้ เจอแม่ไก่เทาตั้งห้ากอ นี่ค่ะกอนี้เนี่ยเนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะเนี่ยกอนี้เห็นไหมคะเนี่ย นี่กอที่สองกอที่สามนะคะแล้วก็กอที่สี่กำลังขึ้นห้าแล้วก็หกกอนะคะ ดูสิ ดูค่ะดูเขาออก แม่ไก่ หกกอเลยนะคะแม่ไก่หกตัว เนาะ โชคดีมากเลยนะเนี่ยค่ะมาเจอแม่ไก่เทาเนี่ย เนี่ยค่ะเกิดที่เดียวเลยอะ หกกอ โอ้โชคดีโชคดีถ้ามาช้ากว่านี้ก็แก่มากเลย โชคดีมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นก่อน เผื่อทางนี้มีถ้าเขาออกเขาก็ออกอ้อมต่อนะคะไก่ตัวเนี้ย แม่ไก่เนี่ยเขาจะออกอ้อมต่อนะคะ เราต้องเดินดูอ้อมต่อเลยนะ นะคะเห็นไหมโชคดีมากเลยอะนะคะ โอ้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ โอ้โชคดีมากเลยอะ โชคดีโชคดีมาเจอแม่ไก่ตั้ง เจอแม่ไก่ อันนี้เป็นอะไร อันนี้ก็เป็นเห็ดนะเนี่ย กำลังขึ้น เขาขึ้นตามพื้นด้วยนะคะเห็นแม่ไก่ ถ้าเขามีเชื้อเขาก็จะขึ้นนะคะ โอ้โหโชคดีมากเลยพี่เอ๋ย เออมาเจอตั้งห้ากอหกกอน่ะ เนี่ยถ้าเรามาช้ากว่านี้ก็จะเก่าไง เนี่ยมาตัดเลย ตัดสวยไหมเนี่ยแงนหน้ามันขึ้น
สวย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 
ถ้าเรามาช้ากว่านี้นะเขาจะแก่เนาะ
อืม
สวย เป็นชิ้นๆเลยเนาะ
ใช่แล้ว
นี่ค่ะเห็ดไก่เทาสวยมากนะกอใหญ่ไปเลย
นี่เอาตอนนี้ก่อน
ห้ากอไหนไหนไหนอย่าบัง
ไปยังไม่ได้ตัดเลยหลุดเลย
อุ้ยหลุดเลย ไหนแงนหน้าเขาขึ้นมาดิ
แล้วกัน ให้มันมีเชื้ออยู่นี่
ด้านข้างล่างเขาอะ
โอ้ย
เหมือนปะการังเลยเนาะไหนแงนหน้ามา
ใส่ใส่ให้หน่อย
ปะการังสวยมากเลยหอมไหม
หอม
หอมเหมือนน้ำผึ้งนะคะเนี่ยเอาไปไว้ในห้องได้เป็นกลิ่นน้ำผึ้งเลยนะ กลิ่นน้ำผึ้งเลย
ตอนนั้นตอนนั้นเราก็ได้อยู่ตรงนี้แหละก่อนขนาดนี้เนาะ
ที่เล็กๆอ่ะนะที่พี่ได้เล็กๆอ่ะ
นี่เท่า เท่านี้แหละเท่านี้แหละ
อ่ากอน้อยๆเล็กๆอ่ะ นี่ตอนนี้เขาขึ้นเต็มเลยเนาะ กอนี้เอาไหมเล็กๆอยู่ในมุม
เอาสิ
เอาไป
เดี๋ยว
เนี่ยกอนี้เหลือไว้ให้โตไหม
เอาไว้ให้โตนั่นแหละเอาไปใส่
หอมเนาะ
โอ้ยครับ
ดูสิได้น้ำพริกเป็นหลายโลเลยนะ
โอ้
อุ้ยร่วงเลย
ร่วงเลย
เขากำลังจะหล่นพอดีเหรอตัดแต่งเขาดิ
เออ เดี๋ยวจะตัดแต่งจะได้
นี่ค่ะเห็นไหมคะท้องเขาสวยกำลังสวยเลยนะคะดูเหมือนปะการังเลย หอมมากเลยหอมเหมือนน้ำผึ้งเลย
อืม
เนาะเฉือนออกให้หมดเลยที่มันเฉาๆอ่ะ เอาแต่สวยๆเฉือนออกไปให้เขาเป็นเชื้อ
อืม
เฉือนเขาโขดไปเลยเนาะ โอ้สวยสวย นี่ดอกลูกเขาก็สวย
นี่เอา เอาไว้
เที่ยวก่อนพี่มาได้ตรงนี้น่ะ
ตรงนั้นแหละตรงนี้ตรงนี้แหละ
อืมสวยสวยหันหน้าเขาขึ้นมาดิ
นี่แถวนี้แหละ
หันหน้าขึ้นมา สวยเนาะ โหได้น้ำพริกยังไหลสวยมากเลย เต็มกาก้าเลยค่ะ
เต็มตะกร้าเลย
ได้หกกอเลย
อันนี้ไว้
เที่ยวก่อนพี่กัญญาก็มาเจอที่นี่แหละปีที่แล้วน่ะแต่มันกอเล็ก เนาะ
เออใช่แล้วเอาเนี่ยเข้าไป
เอาเชื้อเข้าไว้ซะ จากป่าแล้วนะ เดินมาโรงพยาบาลแล้วนะคะมาป้ายรถเมล์ละ พี่กัญญาก็ไปก่อน เวลาเข้าหน้าหนาวก็มาเก็บเห็ดดำตรงนี้นะคะเนี่ย ตรงลานหญ้าตรงนี้เห็ดดำเยอะ นะคะ พี่กัญญาไปละรอรถละ ไปเที่ยวสองนะคะไปเที่ยวสองนาที โอเคค่ะมาแล้วนะคะนี่ค่ะเป็นพื้นที่ป่านะคะฝั่งนี้นะคะเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งที่พวกรัฐไปหาเห็ดนะคะ แล้วก็ฝั่งที่ยืนอยู่เนี่ยคือเป็นโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆคือป่าหาเห็ดนะคะ เป็นป่าของโรงพยาบาลนะคะเป็นป่าให้คนเดินเที่ยวนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะคะ นะคะ วันนี้อากาศก็ดีมากเลยนะคะ อากาศดีนะคะแดดยี่สิบสามองศานะคะวันนี้ทั้งวันนะ ดูท้องฟ้าสวยงามเลยนะคะ ลาไปกับท้องฟ้าที่สวยงามนะคะ โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ